สวัสดีค่ะ อย่าแปลกใจนะคะ ถ้าช่วงนี้เห็นสาวๆทั่วเมืองเขายิ้มกันไม่หุบ ก็แหม Channel 3 4+1 Superstar Concert เมื่อวานนี้ หนุ่มๆเจ้าของเวทีเขาน่ารักน่ากรี๊ดกันจนเกินห้ามใจเลยนี่คะ
เป็นบิ๊กโปรเจกต์ของช่อง 3 และ Search Entertainment ที่ผู้จัดและเซเลบคนดังยังต้องเบียดแฟนคลับเข้าไปร่วมด้วยช่วยกรี๊ดเลยล่ะค่ะ และ 5 หนุ่มเจ้าของเวที Channel 3 4+1 Superstar Concert มาริโอ หมาก บอย ณเดชน์ เคน ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โชว์ศักยภาพความเป็น Superstar ได้น่าทึ่งสุดๆ ถึงจะรู้ว่ายังไงก็รัก แต่หนุ่มๆก็ยังไม่วาย อ้อนขอไปนั่งในหัวใจสาวเล็กสาวใหญ่ ผ่านเพลงโปรดส่งใครมารักฉันที ก่อนจะให้มาริโอประเดิมโชว์เดี่ยวแนวๆในมาดเด็กฮิปฮอปทั้งถ่ายสเก็ตบอร์ดและ scratch แผ่นพร้อมพี่ชายตัวจริง แล้วส่งต่อให้บอยปกรณ์ที่ keep look ดิบเถื่อนเป็นร็อกสตาร์แต่แอบเซ็กซี่ว่าสเต็ปแดนซ์เร่าร้อนให้สาวๆใจเต้นรัว หมากยังอบอุ่นเหมือนคุณกฤษชัยหลุดมาจากสามหนุ่มเนื้อทอง ร้องเธอหมุนรอบตัวฉัน ฉันหมุนรอบตัวเธอให้เคลิ้มกันทั่วหน้า น้องนุชสุดท้องเคนภูภูมิหยิบเพลงฮิตให้รักเดินทางมาเจอกันจากสี่หัวใจแห่งขุนเขาของพี่ๆ มาเรียกคะแนนและเสียงกรี๊ดสนั่นฮอลล์ ก่อนจะหลีกทางให้ดาวเด่น nadech kukimiya แดนซ์สะบัดในเพลงคืนนี้อยากได้กี่ครั้งที่ทำให้คนดูเรือนหมื่นใน Impact Arena เมืองทองธานี กรี๊ดจนเส้นเสียงแทบอักเสบเลยล่ะค่ะ ยังมีอีกหลายช็อตของหนุ่มๆ Channel 3 4+1 Superstar และแขกรับเชิญพิเศษ ยาย่า แอนทอง ปอณัฐวุฒิ พี่ออฟพงพัฒน์พีชออกัส ตุ๊กวิยดา เสนาหอย เอศุภชัย กุ๊บกิ๊บแหวนแหวน และบุรินทร์กรุ๊ปไลเดอร์ ที่อยากจะแชร์ให้กดไลค์แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้เก็บภาพมาฝากค่ะ คงต้องบอกกับคนที่พลาดได้คำเดียวว่าเสียใจด้วยนะคะ